สวัสดีค่ะ วันนี้ ยำหมูยอค่ะ หมูยอที่ทำไปเมื่อวานเนาะก็ไม่รู้จะทำอะไรกินดีก็ยำค่ะ มาเลยจ้าแซ่บๆจ้ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมา แซ่บ แซ่บแห้ง มันอร่อยตรงที่ เราทำเองแล้ว แป้งไม่เยอะ หมูยอแป้งไม่เยอะ แล้วมีความหอม หอมพริกไทย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมาก ไม่จืด แล้วก็ไม่เค็ม ผักวันนี้มี ผักสลัดผักกาดแก้ว พริกหวานปาปริก้าหรือพริกยักษ์เนาะ ฝนตก ฝนตกทั้งวันค่ะวันนี้ ออกไปไหนไม่ได้เนาะ ผักก็ตามที่มีในตู้เย็นเนาะ มาเลย อืม เข้าถึงเนื้อ อร่อยมาก ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าไผมีเวลา แต่ว่าบ้านเฮาก็หาซื้อกินง่ายเนาะหมูยอตามตลาดทั่วไปมีเยอะแยะ แต่อยู่นี่อยู่เมืองนอกเนาะ เฮาก็ เฮ็ดกินเอง ซื้อก็แพงแน่ แล้วตลาดมันก็ บ่ได้อยู่ไกลคือจั่งบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮามีรถสามเข่งเด้อ รถพ่วง มีทุกอย่างมาส่งฮอดหน้าบ้านเนาะ อยู่นี่มันก็ต้องอ่า ต้องไปช็อปเอเชีย ถ้าสิได้จิถ้าสิอยากกินหมูยอแบบนี้เนาะ ซึ่งช็อปเอเชียก็บ่ไกลบ่ไกลจากบ้านเฮาเนาะ มันบ่ไกลจากบ้านเฮาพี่น้องแล้วช่วงสภาพอากาศแบบนี้แหมไผสิอยากออกไปข้างนอกแม่นบ่ฝนตก หนาว ช่วงนี้ฝนตกค่ะ เนี่ยกำลังตกเลยบ่แม่นกำลังตกนะ ตกตั้งแต่เช้า เบิดมื้อ นะคะ เฮามีเวลาเฮาก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง มันบ่ได้ยุ่งยากเนาะ เครื่องปรุงบ่หลาย เครื่องปรุงบ่หลายแล้วก็กระบวนการบ่ยุ่งยาก อืม อร่อย ปลอดภัยที่สำคัญ ถั่วงอกเบิด <laughs> มื้อนั้นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะ ถั่วงอกก็ยกให้เขาเจ้าไปเบิดเป็นถุง เขาเฮ็ดบ่เป็นเราก็เฮ็ด อะค่ะ ลูกชายเนาะเฮ็ดบ่เป็น ก็เฮ็ดเพื่อเขา เรา ยกให้เขาไปเบิดเราก็เอาไว้เฮ็ด <laughs> ทีหลังได้ เราเฮ็ดได้เนาะ เบิ่ง เห็นสีแบบนี้เผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง เผ็ดแบบหืม ไม่เผ็ดมากหรอกกำลังดี ขึ้นชื่อว่ายำมันต้องแซ่บเนาะ อิหยังที่เฮาเฮ็ดกินเองได้ปลอดภัยเสมอเด้อพี่น้องจำไว้ ปลอดภัยสำหรับตัวเฮาและครอบครัวเนาะ บ่ได้มีสารกันบูด บ่ได้มีสารกันบูดกันอิหยังทั้งนั้น อืม เดี๋ยวเพื่อเจอลิขสิทธิ์อีก เครื่องดื่ม บ่อยากโชว์เนาะพี่น้อง มันเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ โค้ก อืม ถึกใจหลาย เผอิญว่าปวดหลังหนักมาสองสามมื้อเนาะพี่น้อง กินยาก็บ่เซา เมื่อวาน ว่าสิมื้อนี้ว่าสิไปหาหมอเนาะ ฝนก็ดันตกแล้วก็ ถึงขี้คร้านพร้อม เมื่อวานซัดยาเม็ดหนึ่งบ่เซาแม่นบ่ซัดไปสองเม็ดค่ะ ไคแน่ขึ้นพี่น้อง เริ่มมูฟเริ่มแบบว่าขยับตัวก็บ่เจ็บปานใด แล้วก็มื้อเช้านี้ก็กินไปอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็สิทยอยกินเอา กินเม็ดหนึ่ง ปกติแล้วยาบ้านนี้เขาแห้งเนาะพี่น้องเม็ดเดียวก็ก็เอาอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน เจ็บหนักๆนี่ถึงสิกินสองเม็ด เอาอยู่อีหลีสองเม็ด ปวดนอนบ่ได้เลยเด้เมื่อคืนนี่คิดว่าโอ้ยได้ไปหาหมอยามคืนแน่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีได้ไปหาหมอแท้ๆติงคิงก็บ่ได้เด้อค่ะเจ็บแรงแต่ก็เริ่มเซาแล้วกินยาก็ไคแน่เนาะมันเริ่มอ่อนตัวลงย้านหมอก็บ่จัก <laughs> เห็นว่าสิไปหาหมอเซาเจ็บเลย <laughs> ก็บ่เชิงว่าเซาเซาสนิทดอกอืมผักกาดแก้วแซ่บปกติสิบ่ขาดแลดิสเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปตลาดฝนตกคือค่ะอืมแซ่บถึงพริกถึงขิงที่สำคัญหมูยอแบบคอนเฟิร์มความอร่อยเลย <laughs> เฮ็ดเองแซ่บเองคนอื่นแซ่บนำเฮาบ่บุ <laughs> เมื่อวานกินไปเบิดครึ่งชิ้นพู้นเหลือไว้เหลือไว้ตอนหนึ่งท่อนหนึ่งเหลือไว้ชิ้นหนึ่งไว้ให้แฟนเนาะเรามากินอีกอย่างเราเฮ็ดเองนะปลอดภัยอยากกินส้มตำปลาร้าเบิดเลยอดทำคลิปส้มตำเลยกินยำไปก่อนพี่น้องกล่องมันอืมอาจจะย้อนแสงด้วยเพราะว่าถ้าว่ามีขาตั้งกล่องเนี่ยหามุมมุมแสงบ่ได้ เพราะว่าห้องนี้มันเหมาะที่สุดแล้ว มันเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีของ กำลังทยอยสั่งของพี่น้อง เมื่อวานเขามาส่ง มาส่งของ ซื้อสั่งตู้เย็นใหม่กับอันเครื่องล้างจานเนาะ เพราะว่าอยู่นี่ ครัวอยู่นี่เขาบ่มีเครื่องล้างจานให้เนาะ ก็เลยต้องสั่งใหม่ สามีเห็นยืนล้างจาน ยืนดน เป็นคนยืนดนบ่ค่อยได้พี่น้อง มัน มันอาจจะมีส่วนทำให้เราปวดหลังด้วยหรือเปล่า เพราะว่า ขามันมีปัญหาข้างหนึ่งเนาะ ตั้งแต่เราตกบันไดอะค่ะ ขาพลิก มันยังปวดอยู่เนาะตรงข้อ ก็เลยยืนดนบ่ได้ สามีเลยสั่งเครื่องล้างจานให้ แล้วโตนเมียหลาย กับตู้เย็นใหม่ ตู้เย็นอันเก่ามันน้อยเนาะ ตู้เย็นอันเก่ามันน้อย ใส่ผักไปหัวเดียวก็เต็ม <laughs> ช่องใส่ผัก อืม เหมือนเดิมมากินน้ำกัน มีความเผ็ด บกพริกเผ็ดแห้ง เกือบสิบเม็ดใส่ หั่นอีกสองหน่วย อากาศมื้อนี้ หนาว ฝนก็ตก อืม ช่วงนี้ฝนตกห้ำบวกทุกทุกมื้อ เห็ดออกไง ดีนะบ่ทันได้ลงผัก เพราะว่าเราเช็คสภาพอากาศก่อนเด้พี่น้อง ถ้าลงตอนนี้ก็จบเลย น้ำท่วมผักอีกละ ฝนตกทุกมื้อค่ะ เราอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะเราบ่ค่อยมีหม้องเก็บ ปีนี้คงลงผักบ่ทันแล้วละมั้งข้อย ลงบ่ทันก็รอปีหน้าเลยเด้อค่ะ มีหลายอย่างแฮ่งต้องสั่ง สั่งเบิด สั่งของเข้าห้อง ปกติสิเข้าออฟฟิศกับแฟนเด้ เพราะว่าเราอยู่ออฟฟิศใกล้ๆบ้านเนาะ ไปนั่งกินกาแฟ ขาวมากเลยในกล้อง นี่ว่าสิตักข้าวมากินนำได้นี่ ลืมซ้ำพี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะ กินยำจนเบิดจานแล้วแหม ลืมข้าวค่อยกินข้าวทีหลังละกันเนาะ <laughs> มีแบบนี้ด้วย <laughs> กินกับแล้วค่อยกินข้าวลงทีหลังก็ได้เนาะ อย่างมันแสบท้อง เลยว่าจะตักจะตักกินข้าวมากินนำ ลืม เมื่อวานนี้เฮ็ดอันพะแนง อ้ายสามีเพิ่นมาตั้งอันมาต่อสายน้ำเข้าเครื่องล้างจานให้เนาะ เฮ็ดพะแนงว่าสิให้เลา ฟ้าวเมือว่าซั่น เมียโทรนำ <laughs> เลยบ่ได้กินพะแนงซ้ำ พะแนงเนื้อเอ้ยบ่แม่นพะแนงแหม ขอโทษเด้อค่ะ บ่แม่นพะแนง อัน มัสมั่น มัสมั่นเนื้อ ว่าสิห่อให้ก็ห่อให้บ่ทันเลาฟ้าว ฟ้าวแล่นว่าซั่น ว่ามันสิตกบันไดตาย <laughs> ฟ้าวโพด เบิด จะเป็นคนมักกินผักเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะ กินไปให้ไป เผ็ด แต่มันอร่อยจริง ไผว่าบ่แซ่บข้อยแซ่บเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินเองแซ่บที่สุดละ ไปร้านไทย เขาบ่มีก๋วยเตี๋ยวขาย ส้มตำก็บ่มีขาย ร้านบักใหญ่ ศูนย์ติละบัดนี้ เฮ็ดกินเองเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวจัดสุดใหญ่เลยอาทิตย์ที่แล้ว ลูกเอิญโตเอิญลูกชายมากิน หมอยกถ้วยสดว่าซั่น แซ่บหลาย นั่นแหละค่ะ เค้กกล้วยหอมก็เฮ็ดคาตู้อยู่ บ่มีไผกิน เจ้าของก็บ่ค่อยมักกินเค้กกล้วยหอม สามีก็บ่กิน เลาบ่มักกินของหวาน นี่แหละค่ะ เกลี้ยง เหลือแต่ตอนบักพริกกับตอนหอม อะไรก็ไม่อร่อยเท่าเราทำเองเด้อค่ะเด้อ อร่อยและปลอดภัย นี่แหละค่ะ มารีวิวให้เบิ่งว่ามันแซ่บขนาดใด มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ยำหมูยอ คนไทยเนาะ ถ้ายำเครื่องต้องครบ อันนี้บ่มีวุ้นเส้น หมูสับก็เบิด ไปตลาดบ่ได้ ฝนตก บ่มักมันแฉะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป ต้องรอพุ่นล่ะ เอาล่ะค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าสิมาบอกวิธีการเฮ็ดลูกชิ้น ง่ายๆสไตล์มาดามนะคะ มาดาม Nunny ค่ะ <laughs> สไตล์เฮาเอง มันง่ายอีหลีเฮาบ่ต้องใช้กระบวนการที่ยุ่งยาก แล้วมันก็อร่อยเหมือนกัน เฮาเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะค่ะ จะมาลงให้เบิ่งว่า ง่ายสำหรับเฮามันมันสิง่ายแบบใด เราพี่น้องเฮ็ดตามได้สบายๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกด <laughs> กดอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งแจ้งแจ้งเตือนนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อต่อไปเนาะ มื้อนี้สาวเมืองศรีกับ N B Channel ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ